เฮาวละงา,ว,าว่าอยืนดิดตีมันบอกเกาพอดีวยอ,อยจะอายุดดิๆายดิดอ่ะแงชงองผมให้นะเบิ่์ไห่วีผมหายเบิ่์ใครวีหมา,าวีผพหายปก,กดอกกดปดกอดมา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 ,มา,มาละ <laughs> Ai vậy đâu có lẽ mọi người mèo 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 sái hụp, sái hụp, à, Chà. <laughs> Chà, mèo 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 mè なえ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 ねえ